อยากที่ไปสุดทาง
งง บ้านใครเอาเครื่องตัดหญ้ามาเล่นวะ ดูหัวทีมเหรอ
ไปไปไป
พี่บ้าน
สวัสดีครับพี่ตัวดื้อสวัสดีครับพี่กัปตัน สวัสดีครับทุกคน
พี่ใครเอาเครื่องตัดหญ้ามาเล่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ คลิปแล้วพี่เราจะเอายังไงกันน่ะ
ไปตรงนั้น ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยยิงโดนสองนัดไม่แตก
อุ้ย บักห่าใหญ่แมมเลย
ใครล่วงใครล่วงอ้าว ได้แต่ผมคนเดียวนะครับ
เลือกโดดผิดชีวิตเปลี่ยน
อย่านะอย่าอย่าตายผมนะ พี่อย่าตายผมนะพี่
มันจะมาเรา
เฮ้ย
ไปเปิดโปร
มันเห็นได้ยังไงอ่ะ มันเห็นผมได้ยังไงทุกคน
ตี้
พี่มันต้องมีคนเปิดโปรไอ้
เดี๋ยวผมคนเดียว ผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมคนเดียว
ทีม สักทีมใดทีมหนึ่งแหละ
สวัสดีครับพี่เค้กหัวแคนสวัสดีครับ
ไม่ทำยังไงกัน
สู้ๆทุกคนสู้
เกิดแต่กับหนม
ลงมาตรงผมเลยลงมาตรงผมเลยไม่มีตัว
พี่นะเชื่อไหมเกิดแต่กับหนม
ๆอ๋อ
อืม
ครับ
เกมมีปัญหาหรือเกมมันมาลงที่หนม อืม พี่เบอร์สองระวัง
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
โอ้ได้ที่อัพปืนแล้วทุกคน ได้ที่อัพปืนแล้วแต่ไม่มีปืนทุก
ไปตรงนั้น
ไม่เตือน
คน
ตรงตรงเบอร์สามอ่ะมีคนนะ
ไม่มีปืน
คือกัน
เก็บเอาพี่
พบศัตรูแล้ว
เก็บตรงผมก็ได้
สวย
ของอยู่นี่
หนูไม่ได้เล่นในนี่นะโปรนะแบบ หนูไม่หาเล่น
เอาโดนลาด
มันไม่
เอาโดนลาดอีกเอา โดนลาดหมดทุกตัว แย่แล้วแย่แล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆตรงนั้น
เบอร์สาม อย่าละ อุตส่าห์เจอโชว์ตึงเก็บสี่เก็บสามให้พี่นัดดูสักหน่อย
ขอของหน่อย
โดนเบอร์สามลัดไปหนึ่งคิว
สวัสดีครับพี่เด็กวงโยสวัสดีครับ เด็กวงโยมาแล้วเหรอ ผมกำลังจะไปกินข้าวแล้วพี่เด็กวงโย
เอ้นี่ เป็นที่หนึ่งเป็น ที่เจอคนหน้า
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เมื่อกี้ใครว่าหนูเปิดโปร
มีอีกไหมมีอีกไหมตรงนี้ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วว่าว่า
พี่นัทเมื่อกี้ใครว่าเปิดโปร
ฮะ
เมื่อเมื่อกี้ใครว่าหนูเปิดโปร
ใครอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเขาพูดอยู่
ใครอ่ะ
หนูก็จำชื่อไม่ได้อะเพราะเมื่อกี้
พบศัตรูแล้ว
อ้าว <coughs> มันอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้นี่ที่หนูบอกว่าเอาผักสำรองมาลื่น แล้วพี่เขาก็จะเปิดโปร
มันอยู่ไส
เบอร์หมายเลขนี่
เออมันเก็บกล่องมันเก็บกล่อง
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างเด้อ ช่วงนี้หนูไม่ค่อยว่าง
ใครเก็บกล่องวะ กล่องอยู่ไหนอ่ะ
อีเวนต์ออก
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วกล่องอยู่ตรงนี้ มันเก็บกล่องอะไรวะ
ออกอีเวนต์เยอะแยะมากมาย ไม่ค่อยว่าง
Airdrop ตะเกียงแสง
Double kill
เมื่อกี้ไอ้นี่หนูตกใจเลยพี่นัทด่าเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้ที่พี่นัทด่าหนูตกใจเลย
<laughs> ตกใจเลยเหรอ ไม่ต้องตกใจ หิวข้าวแล้วผมกำลังจะไปกินข้าวแล้วเนี่ยทุกคน
ไปตรงนั้น
เหลือสิบเจ็ดตัวสู้ๆ
อืม
เฮ้ยกระสุนกระสุนสไน
แล้วพี่นัทไม่ไปกินอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
ฮะ
เอาข้าวมานั่งกินกันนะ
นี่กำลังจะไปกินนะ กำลังจะไปกินข้าว มันอยู่ใส อีกเท่าไหร่อีกสิบห้าตัวมันอยู่ใสเนี่ย
มันค้างเนี่ยนี่
แถวนี้มีไหมนา
พี่นัท เล่น Free Fire กี่ปีแล้ว
ฮะ อะไรนะ
พี่นัทเล่น Free Fire มากี่ปีแล้ว
เพิ่งเล่นครับผมเพิ่งหัดเล่น เฮ้ย
ป
ปืนีหาย
พบศัตรูแล้ว
เอ้าพี่เพิ่งเล่นเดือนนี้เหรอ
พบศัตรูแล้ว
ใช่เอ้ยตรงไหนวะ สองตัวบนหัวเหรอหรือตรงไหนอะ
เอ้า
มันอยู่ตรงไหนอะ
เบอร์สี่เกิด
มันอยู่บนหัวผมเหรอ
มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อมันอยู่ข้างล่างเหรอแล้วก็อยู่บนหัว อ๋อผมเจอมันแล้วอุ้ยข้างหลังมีตัวนึง ยิงข้างหลังก่อน ไหนวะ ข้างหลังมีอยู่ตรงไหนวะ
หิวอะ
เฮ้ยมันไปไหนวะข้างหลังมันยิงจริง มันหายไปไหนเนี่ย อุ้ยโดนไปร้อยสี่สิบไม่แตก โดนไปร้อยสี่สิบไม่แตกไอตัวข้างหน้าพี่อะตัวข้างหน้าพี่เบอร์สามอะเออนั่นแหละ โดนไปร้อยสี่สิบไม่ยอมแตก
ตั้งแต่หนูเกิดมาไม่เคยเห็น
ผมโดนละผมโดนละอยู่โรงพยาบาลไม่รู้ตรงไหนนะ ตรงไหนวะ นี่มันยิงจากตรงไหนวะ
เชื่อไหมพี่นัทตั้งแต่เกิดเคยเห็นพี่นัทด่า
บ้านแอลเหรอ ฮะ
ตั้งแต่หนูเกิดมาเพื่อเล่นเกมกับพี่นัทไม่เคยเห็นพี่นัทด่า
อ๋อไม่เคยเห็นผมด่าเหรอมัน อยู่มันอยู่บ้านแอลหรือมันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย หาไม่เจออ่ะ แต่ว่ามันยิงจากตรงนี้นั่นแหละ
แต่ก็ไม่สนับสนุนให้พี่นัทด่ามากเพราะว่ากลัวไรบิน
รถไรบิน มันอยู่ไหนอ่ะ
นี่ หนูไม่ค่อยสนับสนุนพี่นัทเลย
โอ้อยู่ข้างหน้าเหรอ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไปไหนกันวะ
ไม่ค่อยสนับสนุนให้พี่นัทเท่าไหร่
อยู่บนหลังคาเหรอมันอยู่ไหน อุ้ยนั่นไง ข้างหลังใช่ไหม
เป็นนี่
ไม่เห็นตัวมันอะตรงไหนวะ
อะไร อืม
ไม่เห็นตัวมันเลยมันมีคนมันตัวตัวขับรถนะ มันมีตัวขับรถอยู่ข้างหลังอะ
เก็บของตรงนี้
พี่ไปช่วยเพื่อนก่อน
อ้าว
ฮะ
หมดแล้วเหรอ หมดไวมาก บ๊ายบายทุกคนไปกิน